ฮัลโหล test ฮัลโหล test ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับวัยรุ่น สวัสดีวัยรุ่น Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีของใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ จะมาทำการรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกเช่นเคยนะครับ เชื่อได้เลยนะครับว่าทุกคนกำลังรอคอยสิ่งนี้อยู่แน่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู และสิ่งที่พูดถึงนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้แล้ว ว้าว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 ถูกใจไหมเอ่ย
I feel nauseous, believe me.
นี่คือ skin ปืนซองควงนะครับ
Never had a lot of shit come easy.
สกินปืนซองควงใหม่นะ
Had to work hard, struggle just to be me.
ครับ ชื่อว่า Emerald Power นะครับ Emerald Power
Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
เอฟเฟกต์สวยงาม เอฟเฟกต์สวยงาม ตระการตา สำหรับ ค่าสถานะปืนนะครับก็คืออัตรา
But the only thing in life that has meaning
ในการยิงนะครับบวกสองแล้วก็ ความเร็ว ในการ reload นะครับก็คือบวกหนึ่ง
are the things you gotta work for, believe me.
ด้วยนะครับ แต่ว่าในส่วนที่ขาดหายไป
Into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
แทบจะไม่เออ ไม่ ไม่มีผลเลยนะครับ
And damn, I feel like no one takes accountability.
เพราะ ว่าเคลื่อนที่เร็ว นะครับมันจะติดลบนะครับเคลื่อนที่ เร็วลบหนึ่งนะครับถือว่าโอเคอ่ะมันไม่เกี่ยว
They want the credibility, convincingly unwilling to put in the
กับ damage นะครับ อันนี้บอก เลย ทีเด็ดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสกินปืนอันนี้ไปหนึ่งหนึ่งกัน
hours it takes to get some power. Don't be sour,
ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู สกินปืนนี้ก่อนนะ
scream until you're louder, work until you're prouder, and f all the doubters, they're just your downers.
ครับ โดยรวม หลัง จากถือนะครับจะเป็นแบบนี้เลย คล้ายๆปืนไทยโบราณสมัยก่อนนะครับ อ่า ดูเอฟเฟกต์เปิดตัวของเขานะครับ
Wear the crown.
เป็นการกระเทาะ เอ่อกระเทาะเอออันนี้น่าจะเป็นมรกตนะครับ มรกต แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งอย่างนะครับ อีกหนึ่งอย่าง เมื่อกี้นี้ออกแนวโทนสีเขียวมรกตใช่ไหม แล้วก็นี่ครับ มาอีกหนึ่งชุดนะครับ ชื่อแพ็คของเขานะครับก็คือว่าเอ่อ Timberlet Bloom นะครับ Timberlet Bloom หมวกเป็นแนวเอ่ออาหรับหน่อย แล้วก็ผ้าปิดปากนะครับ ผ้าปิดปาก แล้วก็ชุด อันนี้ก็โอเคนะ สวยงาม มีเอฟเฟกต์ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ รายละเอียดของชุดนี้นะครับ ชุดนี้มีอะไรน่าสนใจนะครับที่น่าสนใจพิเศษมากๆเลยนะครับ ที่อยากจะแนะนำเลยนั่นก็ก็คือผ้าปิดปากนะครับ ผ้าปิดปากอันนี้นะครับ มันพิเศษตรงไหนเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บชุด เก็บเสื้อก่อนละกัน อ่ะ เดี๋ยวใส่ไปกล้ามทองนี่เห็นไหมครับ สำหรับผ้าปิดปากอันใหม่นี้นะครับ มันจะปกคลุมมาจนถึงปิดคอแล้วก็เออช่วงหน้าอกเลย อันนี้ถือว่าแปลกนะ เพราะว่าปกติแล้วนะครับ ผ้าปิดปากทั่วไปนะ มันก็จะประมาณ อ่ะ ผ้าปิดปากทั่วๆไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็แต่ว่าอันนี้นะพิเศษสวยงามนะครับ นี่มันปกคลุมมาถึงช่วงจมูกเลย แล้วก็ยาวมาจนถึงเกือบๆหน้าอกเลยนะครับ แล้วก็เออเป็นเหมือนซิปนะ มีซิปสีทอง ซิปตัวนี้มันก็จะเออสอดรับนะครับ สอดรับกันกับนี่เลย เพราะว่าสังเกตให้ดีนะครับ มันจะมีเหมือนซิปสีทองทองยาวๆใช่ไหม แล้วมันก็จะมาเหมือนเป็นอันเดียวกัน แต่ว่าอันนี้มันแยกนะครับ นี่แยกมาเป็นแบบนี้เลย ส่วนใครที่อยากได้เออผ้าคลุมสีทองนะ ก็จะต้องมาพร้อมเสื้อนะครับ เสียดายอยากได้ผ้าคลุมสีทองอย่างเดียว แต่ว่ามันแยกไม่ได้นะ มันมาพร้อมเสื้อเลย นี่ถ้าใครเอามาใส่พร้อมกับกล้ามท้องแบบนี้ก็จะดูแปลกๆตาไปอีกแบบหนึ่งนะ ก็ดูเท่ไปอีกอย่างหนึ่งนะ เออสายไฮไลท์ สายไฮไลท์น่าจะชื่นชอบนะครับ แล้วก็กางเกงตัวนี้นะครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เอามาใส่คู่กันกับชุดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ สังเกตที่ทรงผมนะครับ ทรงผมกับหมวกนี่มาด้วยกันนะครับ ทรงผมและหมวกนี่มาด้วยกันนะครับ นี่ทรงผม แล้วก็หมวกนะครับ แต่ว่าถ้าแต่งแนวแนวนี้เราก็ว่ามันก็โอเคนะ แล้วก็เปลี่ยนเดี๋ยวจะทดลองเปลี่ยนรองเท้านะครับ อ่า นี่ เฮ้ย กางเกงมันเป็นกางเกงครึ่งหน้าแข้งด้วยนะครับคนดู แล้วถ้าเราเอาไปใส่กับรองเท้าเปล่านะ ที่เป็นเท้าเปล่า เท้าเปล่า อ่ะ เฮ้ย ไฮไลท์อ่ะ เฮ้ย ได้นะคนดู นี่คือไฮไลท์นะครับ เอ้ย สวยอ่ะ คนดูสวยมากเลย เข้ากันนะครับ เข้ากันมากเลย สวยนะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบนะครับสำหรับชุดใหม่นะครับ อ่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาดูทีเด็ด นั่นก็คือท่าทางใหม่นะครับ สำหรับท่าทางนี้นะครับ มีชื่อเรียกว่า Fire Slam นะครับ นี่อย่างเท่ ดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่งครับ นี่หมัดไฟนะครับ แล้วก็เท้าไฟครับ ตบแบบนี้
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.